กิจกรรมความเพียรมหาจักรพรรดิครั้งที่ยี่สามรหัสเพียรห้าสามแปดหนึ่งเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปตตาเะนีทุกคาพยาปตาเะนีพยาโสกปตตาเะนีโสภาหงุสัพสเพปิปานิโนโอเอตาวตาจะอมีเหสัมปตังปุญญาสัมปตังสัพเพเทวามโนโทัทนตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัตันตุสัพธยาสี ลังละขันตุสัพพทาภาวนาพีระตาหงตุคันชันตุเทวตากตาสัพเพุูตาพะระประตาปเจกนัจะยังพลังอรลหันตานัจาเตชนะระพังพันธนิสัพโสสัพเพุูตาระระประตาปเจก ยังพลังอ <affe> ัลหันตานัจเตชนนระคังพันธามิสะพสุสัพเพพุทธาภรัปตาปจีการณะยังพลังอัลหันตานัจเตชนนระคังพันธามิสะพสุสัพเพพุทธาภรัปตาปจีการณ์ยังพลังอัลหันตานัจเตชนนระคังพันธามิสะพสุ สัพเพุทธาลรปตาปัจเจกานจจยังพลังอรหันตานจเตชนะระคัง uh พ huh ันธนิสสพโสสัพเพุทธาลรปตาปัเจกานจจยังพลังอรหันตานจเตชนะระคังพันธนิสสพโสสัพเพุทธาภรปตาปัเจกานจจยังพลังอรหันตานจจเตชนะระคังพันธนิสสพโส สภีพุทธาภราปตาปเตกาณาจายังพลังอัลหันตาจาจเตชนะละฟังพันธรรมิสัปปสพพสสเพพุทธาภราปรตาปเจกาณาจายังพลังอัหันตาจาจเตชนะละฟังพันธรรมิสัพพสด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอนิหารอนุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนาตรัยด้วยการสวดสาธยายมนต์พระสูตรพระปณิชและคาถาเหล่านี้ขอความสุขสสดีจงเกิดมีแก่ข้าพาเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพาเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาย,ายายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและครอบครัวและวัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญว้ว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สั้างสรสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระอริยจงสำเร็จศักดิ์สิทธุประการเทอ